สวัสดีครับ ก็มาต่อกันครับสำหรับ ขั้นตอนและก็เทคนิคนะครับ ในการแก้ไขเรื่องของเฟส นะครับ อย่างที่คิดก่อนหน้านี้นะครับ เราก็คุยเรื่องครับเรื่องปัญหานะครับ ในเชิงเรื่องของเฟสซึ่งมีผลต่อเรื่องคุณภาพเสียงโดยเฉพาะในการออกแบบติดตั้งระบบเสียงรถยนต์ นะครับ วันนี้เรามาพูดคุยนะครับในการแก้ไขเรื่องของเฟส นะครับสำหรับขั้นตอนในการแก้ไขของเฟสนะครับ ซึ่งสมัยก่อนนะครับ ในการแก้ไขเรื่องของเฟสนะครับ ก็จะมาทำการแก้ไขกันที่เจ้าตัว วงจรของตัว passive นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมให้ท่านดร.อิทธิภูมินะครับ มาอธิบายนะครับ ขั้นตอนในการ แก้ไขนะครับ เรื่องของเฟสโดยการ modify เจ้าตัว passive นะครับ เดี๋ยวเชิญอาจารย์อธิบายต่อครับเรื่องการ modify ของเรื่องของเฟสครับ
ครับใช่ ครับเรา เริ่มต้นก็คือพูดง่ายๆว่า ในตัว passive เนี่ยสมมติว่าเราไม่มี DSP อย่างที่ชัยพูดเนี่ยนะ
ครับ
ก็คือตัวละครของเขาก็คือ passive เนี่ยจะมีด้วยกัน 3 ตัว
ครับ
เราเริ่มพื้นฐานก่อนแล้วกัน
ครับ
ก็คือมี R
ครับ
แล้วก็มี C
ครับ
แล้วก็มี L ตัวเหนี่ยวนำนี้แหละนะครับ
ครับ
ทีนี้ตัวละคร 3 ตัวเนี่ยทำหน้าที่ต่างกัน ก็คือหมายถึงว่า ตัวเนี้ย เขาเรียกว่า ค่าความต้านทานของเขาก็คือหน่วยโอห์มส์
ครับ
ตัวนี้ เขาเรียกว่า impedance
ครับ
นะครับ ก็คือหน่วยโอห์มส์ตัวนี้ก็หน่วยโอห์มส์ทีนี้ตัวนี้สิ่งที่แตกต่างกันก็คือว่า ถ้าความถี่เปลี่ยนไปปั๊บเนี่ย ไอตัวโอห์มส์เนี่ยก็ยังเท่าเดิมไม่เปลี่ยน
ครับ
แต่ไอ C เนี่ยนะครับเขาเรียกว่า impedance ของเขาเนี่ยถ้าเรามาดูสมการก็คือ 1 ส่วน J omega
ครับ
นะครับ C omega เนี่ยก็คือมีความถี่แฝงอยู่ เพราะฉะนั้นตรงนี้หมายความว่าถ้าความถี่เนี่ยสูงขึ้น F นะ ค่าโอห์มส์ จะลดลง
ครับ
แน่นอน
ครับ
วิศวกรก็สร้างตัวละครขึ้นมาอีกให้ทำหน้าที่ตรงข้าม
ครับ
ก็คือตัวนี้ก็คือ J omega L นะครับ ความถี่สูงขึ้น
ครับ
เป็นไงชัย โอห์มส์ก็สูงขึ้นไปด้วย เพราะฉะนั้น
ครับ
เจ้านี่นะครับ ก็คือ R ไม่ค่าโอห์มส์ไม่เปลี่ยนตามความถี่ C ก็คือ ความถี่สูงขึ้น
ครับ
ค่าโอห์มส์ของเขาลดลง
ครับ
ส่วน L ก็คือความถี่สูงขึ้น
ครับ
ค่าโอห์มส์ของเขาสูงขึ้น
ครับ
ทีนี้ในการออกแบบเนี่ยก่อนอื่นเราจะพูดถึงว่าเราจะพูดถึง high pass low pass อะไรก็แล้วแต่นะครับ เรามาทำความเข้าใจก่อน ตัวนี้ก็คือเป็นกราฟการตอบสนองทางด้านความถี่แกน
ครับ
x ก็คือค่าของความถี่
ครับ
ตัวนี้ก็คือค่าเกณฑ์
ครับ
แน่นอนตัวนี้ 3 ตัวนะครับ วงจรเดี๋ยวค่อยอธิบายนะครับ สมมุติว่าเป็น low pass filter เนี่ย ตัวนี้เนี่ยก็คือเราสามารถออกแบบ cut off ตามที่เราพูดถึงอ่ะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องการได้นะครับจากไอ้ passive crossover เนี่ยก็คือเราต้องการได้ค่า
ครับ
cut off ตามที่เราต้องการ
ครับ
เป็น high pass หรือว่าจะเป็น low pass อะไรก็แล้วแต่ อันที่ 2 ที่เรากำลังพูดถึงตอนนี้ก็คืออะไรใช่ที่เรากำลังพูดถึงก็คือ phase ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นไอการใช้ตัว L ตัว C เนี่ยนะครับตัว R เนี่ยมีบทบาทในการที่จะเปลี่ยนค่า phase ได้
ครับ
เพราะฉะนั้นเราอย่าลืมว่า passive crossover เนี่ยเราจะต้องมีการออกแบบมาก่อน ซึ่งเขาก็มีการคำนวณแต่ว่ายังไม่พูดถึงตอนนี้ แต่นี่ก็คือเป็นพื้นฐานเฉยๆก่อน
ครับ ครับ
อ่ะใช่เอาต่อ
ครับก็คือก็เป็นที่ทราบกันดีนะครับในการที่เราจะทำการแก้ไขเรื่องของเฟสนะครับก็มี2อย่างนะครับ1อันดับแรกคือการ modify เจ้าตัว passive อย่างที่อาจารย์ได้อธิบายไว้นะครับก็คือ1นะครับในการ modify เจ้าตัว passive นะครับถ้าเราเปลี่ยนค่า R นะครับเฟสคงที่นะครับแต่ถ้าเรามีการเปลี่ยน C เป็น L เมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยจะมีผลเรื่องของเฟสก็เราใช้ตัวนี้มาทำการแก้ไขนะครับแต่ในยุคสมัยใหม่นะครับก็มีตัวช่วยนะครับทำให้การปรับแต่งนะครับง่ายยิ่งขึ้นนะครับโดยการใช้เจ้าตัว processor ซึ่งในโปรแกรมนะครับของเจ้าตัว processor นะครับก็จะประกอบไปด้วยนะครับเจ้าตัว crossover นะครับเจ้าตัว parametric นะครับหรือตัว EQ นะครับตั้งแต่ 20 Hz จนถึง 20K ให้เราเลือกปรับแต่งแล้วก็มีเจ้าตัว time element ก็คือเรื่องของตัว delay นะครับทีนี้เราก็มาคุยนะครับในถึงเรื่องของนะครับในการปรับแต่งเจ้าตัว processor อันนี้เราคุยเรื่อง passive จบไปแล้วนะครับ ในกรณีที่ในการปรับแต่งเจ้าตัว processor เนี่ยมันก็ง่ายในการปรับแต่งในของยุคสมัยใหม่นะครับแต่บางครั้งนะครับก็เหมือนกับเป็นดาบสองคม อาจารย์อธิบายนิดนึงว่าบางครั้งเนี่ยในเจ้าตัวโปรแกรมเจ้าตัว DSP เนี่ยที่มันง่ายในการปรับแต่งปุ๊บเนี่ยบางครั้งในการปรับเจ้าตัว time delay บางครั้งมันปรับซะจนเกินไปเนี่ยมันจะมีขึ้นมันก็จะมีผลเรื่องของเฟสนะครับอาจารย์อธิบายต่อครับ
ใช่ ก็คือบางทีเนี่ยเราต้องการได้ค่า cut off แต่ว่าทุกครั้งที่เราทำการปรับเนี่ย
ครับ
มีการเคลื่อนเฟสหมดเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นเขาถึงเรียกบอกว่า ถามว่าจะต้องปรับแต่งยังไงหนึ่งเราก็ใช้วิธีการใช้หูฟัง
ครับ
อันที่สองเราก็ใช้เครื่องมือ
ครับ
อย่างพวก RTA อะไรก็แล้วแต่ที่เราเคยทำกันมาเนี่ย
ครับ
แล้วก็เขาเรียกว่า optimize
ครับ
คือพูดง่ายๆ ไม่มีสูตรตายตัวครับ
ครับ
เขาเรียกว่าได้อย่างเสียอย่างหรือว่า
ครับ
trade off นี่แหละ
ครับ
เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราก็คือ ปรับให้ได้คุณภาพเสียงที่ดีที่สุด
ครับ
นั่นก็คือเกี่ยวกับเรื่องของ phase แล้วก็ในเรื่องของค่า gain
ครับ
อะไรหลายอย่าง แล้วก็ เมื่อกี้ย้อนกลับไปนะครับไอตัว DSP แล้วก็มีตัวลำโพงเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ย ก็คืออย่าง พูดถึง time delay
ครับ
นะ ก็จะมีในเรื่องของ การวางตำแหน่งที่ชัยเคยพูด
ครับ
ว่าเป็น ปากกาโอเค
ครับ
อันนี้กระโดดข้ามไปอีกเรื่องหนึ่งสมมุติว่าตัวเราเนี่ยนะครับ อยู่ที่ตรงนี้ มีลำโพง2ชุดนะครับ ซึ่งเราไม่สามารถที่จะให้มีระยะเท่ากันได้นะครับ
ครับ
อาจจะเป็นโครงสร้างของรถอะไรต่างๆที่ใช้พูดอันนี้ก็คือลำโพง
ก็คือตำแหน่งของลำโพง
ใช่ตรงนี้ก็จะมีระยะห่างอย่างนี้เป็น
ครับ
x กับ y
ครับ
ถ้าเราเอา x มาลบด้วย y เนี่ยเท่ากับเท่าไหร่นะครับ
ครับ
เราก็หาค่ามา ทีนี้ถ้าเราพูดถึงในการใช้ความถี่เนี่ยก็คือจริงๆเนี่ยเสียงเนี่ยปล่อยความถี่ออกมาใช่ไหมมีความถี่สูงต่ำยกตัวอย่างเรามีความถี่
ครับ
นะครับ200 เฮิรตซ์แล้วกันครับ แล้วก็ถ้าเปรียบเทียบเนี่ยเสียงเดินทางด้วยความเร็ว 1,000 ฟุตประมาณนั้นครับ
ครับ
ฟุตตัวนี้ ต่อ วินาที เพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้เนี่ยเราจะหา ก็คือ การวางตำแหน่งของลำโพง
ครับ
เพื่อที่จะให้เสียงออกมาเนี่ยอย่างที่เราเคยคุยกันก็คือเหมือนกับออกมาจากลำโพงตัวเดียวเราจะได้
ครับ
center image
ครับ
ทีนี้ตัวนี้เราก็ต้องแปลงนะครับให้เป็นเวลาซะ
ครับ
ซึ่งตัวนี้ก็จะออกมา ตัวนี้สมมติว่า 20K
ครับ
20K เป็น 5 นะครับส่วนล้าน วินาที
ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราคูณเข้าไปตรงจุดนี้เนี่ยนะครับก็จะออกมาเป็น 0.05 ฟุตซึ่งมันไม่ได้ต่างกันเลยมากมายเพราะว่าความเร็วเสียงมันเร็วอยู่แล้ว
ครับ ครับ
นั่นก็คือเป็นการปรับระยะ
ครับ
ซึ่งเรามีการวางลำโพงก่อนที่เราจะติดตั้งอันนั้นก็เป็นตัวอีกตัวหนึ่งนอกจากที่เราพูดถึง
ครับ ครับ
การทำใช้ passive crossover การใช้
ครับ
DSP ครับใช่แล้วต่อ
ครับก็คืออย่างที่อาจารย์ได้อธิบายนะครับก็คือ นะครับอย่างนี้ตั้งแต่มีเจ้าตัว processor นะครับหรือเจ้าตัว DSP นะครับเข้ามาทำการแก้ไขระบบโดยเฉพาะเรื่องของเฟส นะครับก็จะมีข้อเสียนะครับในกรณีนะครับบางครั้งนะครับในการเคลื่อนตัวของเฟสนะครับมีการปรับแต่งเจ้าตัว time alignment นะครับบางครั้งก็ใช้ก็ถ้าจนนะครับเกิดปัญหาเรื่องของเฟสแทนที่จะได้ผลบวกนะครับกลับกลายเป็นผลลบ เพราะฉะนั้นนะครับในการแก้ไขไม่ใช่ว่าเรามีเจ้าตัว processor แล้วจะมาแก้ไขนะครับ ปัญหาเรื่องของเฟสได้หมดนะครับอย่าลืมนะครับในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงรถยนต์นะครับ ไม่เหมือนกับระบบเครื่องเสียงบ้านนะครับที่เราสามารถเคลื่อนย้ายตำแหน่งของตัวลำโพงนะครับเพื่อแก้ไขปัญหาเรื่องของเฟส นะครับสำหรับในรถยนต์นะครับตรงกันข้ามนะครับตำแหน่งในการติดตั้งโดน fix เราไม่สามารถที่ไปขยับขยายเครื่องเข้าตัวลำโพงได้ หรือทางแก้ไขก็คือนะครับในการติดตั้งที่เป็นแนวระนาบเดียวกัน แต่ข้อเสียคือจะบดบังทัศนวิสัย นะครับสำหรับทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับ เราก็มีเทคนิค โดยการพื้นฐานโดยการออกแบบติดตั้งนะครับ ให้ได้พื้นฐานที่ดีก่อน นะครับ โดยการมีการทำมุม corner การเลือกปรับแต่ง ครับของตัวลำโพงให้เหมาะสมกับรถแต่ละรุ่นนะครับ เพื่อง่ายต่อการปรับแต่งเจ้าตัว processor ให้ง่ายยิ่งขึ้น เราไม่จำเป็นจะต้องไปดึงทำอะไรเมนจนมีปัญหาเรื่อง phase นะครับ นี่คือขั้นตอนและเทคนิคนะครับที่ทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับเราได้มีการพัฒนานำเทคนิคใหม่ๆนะครับมาให้เพื่อนสมาชิกได้เห็นขั้นตอนและเทคนิคในการออกแบบติดตั้ง ระบบเครื่องเสียงรถยนต์นะครับอย่าลืมนะครับ ในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงรถยนต์นะครับ ถ้าพื้นฐานเราดีนะครับ อะไรๆมันก็จะดีตามไปหมด ถ้าเพื่อพื้นฐานเราไม่ดีนะครับ ติดปุ๊บเกิดการหักล้างอะไรพวกนี้คุณจะปรับคุณจะจูนยังไงครับ คุณก็จะได้เป็นผลลบ นะครับ นี่คือขั้นตอน นะครับเทคนิค นะครับในการแก้ไขปัญหาเรื่องของเฟสซึ่งมีผลต่อเรื่องคุณภาพเสียงเป็นอย่างมากสำหรับรถรุ่นใหม่ๆนะครับสำหรับขั้นตอนนะครับและก็เทคนิคนะครับในการแก้ไขปัญหานะครับ เรื่องของเฟสในระบบเครื่องเสียงรถยนต์นะครับ ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวครั้งหน้านะครับ ถ้าเรามีเทคนิคอะไรใหม่ๆนะครับ เราก็จะมานำเสนอนะครับ ให้เพื่อนสมาชิกนะครับ ได้ชมในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ